ท่านก็มาเร็วมากเลยนะครับเร็วจนเราไม่รู้ตัวเลย
<laughs> เออ
<laughs> ทางหอการค้าสภาอุดไม่มีใครได้เข้าเลยฮะ
ครับครับ
นะแต่ว่าก็ถือว่าท่านก็ให้ความสำคัญนะ
อืม
เพราะว่าเรื่องน้ำเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นหัวใจ
ครับ
นะแต่คราวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเข้าใจว่ามันมีข้อพิพาทกันระหว่าง สองบริษัทนะ
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับแต่ว่าเนี่ยผมก็มองว่ามันต้องท่านถ้าท่านเข้ามาเคลียร์เนี่ยต้องเข้ามาคือต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแหละแล้วก็ต
ครับ อืมอืม้
องคุยกันให้ได้อะ
ครับครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่องน้ำเนี่ยมันสำคัญต่อไอ้ผู้บริโภคเนี่ยประชาชน
อืม
ทุกคน
ครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าในพื้นที่ภาคตะวันออก EC ที่ให้ความสำคัญ ค่อนข้างมากดูเรื่องการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็โรงงานประกอบรถยนต์ขนาดใหญ่แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในชลบุรีแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในระยองแต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่ EC มองในภาพรวมของ EC ประโยชน์จะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนฮะ
ประโยชน์ของตัวไหนนะครับ
ทั้งการลงมากระตุ้นเรื่องของพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่3ให้เสร็จตามกำหนดการลงมาดูเรื่องของบริษัทผลิตรถยนต์ที่ส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าครับพี่พิธพรครับ
ครับก็ ถ้าเขามาลงทุนที่ประเทศเราอ่ะเราต้องได้ประโยชน์อยู่แล้วครับ
อืม
นะครับยิ่งโดยเฉพาะท่าเรือเองมันมีท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือมาบตาพุดเฟส3หลายตัวครับเราทำตรงนี้เนี่ยมันเพื่อตอบสนองเพื่อตอบโจทย์ของในการส่งออกด้วยครับ
ครับ ดูเหมือนว่าสิ่งที่หลายคนอยากเห็นต่อไปก็คือเรื่องของรถไฟเชื่อม3สนามบินกับการพัฒนา สนามบินอู่ตะเภาอันนี้มองในมุมของ หอการค้าเองมองว่า โอกาสที่มันจะต้องพัฒนาให้มันเร็วจะต้องกระตุ้นอะไรยังไงบ้างฮะ
คือต้องเร่งสร้างครับมันจะได้สมบูรณ์นะฮะ
อืม อืม
แล้วการที่มันเชื่อมสนามบินได้เนี่ยมันจะโยกมาทางฝั่ง EEC ได้
ครับ
โยกคนมาได้
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยไอ้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าถ้ามันจะเชื่อมมากกว่า3สนามบินเนี่ยมันจะทำได้ไหม
อืม อืม หมายความว่าไงฮะเชื่อมมากกว่า3สนามบินเลยไปถึงตราดเลยหรือว่ายังไงฮะ
นะครับ ไม่ใช่ครับเชื่อมสนามบินเนี่ยแต่ไอ้จุดจอดต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็ต้องส่งเสริมในการในพื้นที่
อืม
นะครับ
ครับ พี่ปอนมองว่า
ครับผม
ถ้าสมมตินะฮะรถไฟเชื่อม3สนามบิน เสร็จ ถ้า
ครับ
ท่าอากาศยานพัฒนา อุตภเปาพัฒนาเสร็จ นักลงทุน
ครับ
จะลงทุนในพื้นที่ EC เยอะไหมฮะ
จริงๆแล้วรัฐบาลนะต้องวางโครงข่าย
อืม
ไอ้ตัวเชื่อมต่อกับสนามบินนะออกมาให้มันสมบูรณ์ด้วยไม่ใช่ว่าไปจบอยู่ที่สนามบิน
อืม
เพราะถึงจบที่สนามบินเนี่ยถ้าโครงข่ายการขนส่งมวลชนที่ดีมันไม่มีเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถจะกระจายและสร้างรายได้ให้กับประชาชนกลุ่มใหญ่ได้
อ่า อืมคือหมายถึงว่าทุกอย่างมันต้องให้สัมพันธ์กันทั้งหมดถูกต้องใช่ไหมฮะ
นะครับ ถูกต้องครับคุณสร้างมาคุณเอาคนมาจ่ออยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ยแต่คุณไม่มีทางเข้าบ้านเนี่ยก็ลำบาก
อืมณตอนนี้เรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน EEC ถือว่า ประสบผลสำเร็จในมุมมองพี่มากน้อยแค่ไหนฮะ
ตัว ของ EEC เองเนี่ยต้องยอมรับว่ารัฐบาลชุดก่อนเนี่ยก็ลงทุนมามากนะครับ
อืมอืม
ถนนหนทาง infrastructure ต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะเกือบครบถ้วนแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แต่ขาดในเรื่อง ในคือจิ๊กซอว์มันต่อไม่เต็มภาพมันยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นนะคุณต้องต่อให้มันสมบูรณ์
อืมอืมอืมมี มุมมองใดอยากเสนอไปถึงรัฐบาลสำหรับการพัฒนาพื้นที่ EEC ให้เห็นผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วไหมฮะ
คุยเป็น part ๆนะครับคุยเป็นส่วนๆ
ครับ ครับ
อย่างในส่วนของน้ำเนี่ยทางรัฐบาลต้องเข้าไปช่วยดูแล
อืม
ไปเป็นกาวใจหรือจะต้องเคลียร์ให้ชัดเจนเป็น
อืม
เขาเรียกไงอ่ะ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆ
ครับ
ว่าของบริษัทเก่ามีอะไรบริษัทใหม่ต้องทำอะไรได้ยังไงต้องคุยกันให้ชัด
อืม อืม
นะครับโดยเอา
ครับ
ผลประโยชน์ของผู้ใช้น้ำเป็นที่ตั้ง
อืม ครับ
นะครับจะทำยังไงก็แล้วแต่ลองดูผู้ใช้น้ำต้องมีน้ำใช้ต้องมีน้ำในการเซิร์ฟไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือประชาชน
อืม ครับ อืม
ต้องมี
อืม
เพราะผมมองดูตอนนี้แล้วเนี่ยถ้าเคลียร์ไม่ลงเนี่ย
อืม
คนที่เดือดร้อนสุดคือประชาชน
อืม ครับ อันนี้เป็นภาคน้ำ
ครับ ครับภาคน้ำเรื่องภาคขนส่ง
อ่า ครับ
เนี่ยจริงๆควรจะต้องมีการทำในระบบขนส่งมวลชน
ครับ
ที่ดี
อืม
นะครับเป็นโครงข่าย
อืม
นะครับ โดยใช้ตัวคืออาจจะเป็นตัว ระบบขนส่งหลักเป็นเส้นหลัก
อืม
เชื่อมต่อกับสนามบินไปยังจุดใหญ่ๆในจังหวัด
ครับ
แล้วก็ใช้รถของ คนในพื้นที่นี่แหละ
อืม
นะเป็นตัวส่งเชื่อมต่อกันอีกที
อืม
คนต้องวางทั้งระบบครับ
ครับ
คือไม่งั้นนะผู้ประกอบการขนส่งในระยองเล็กๆรายเล็กๆก็จะตายกันหมดถ้าเราไม่ช่วยเขา
อ่า อืม อันนี้ภาคขนส่งมีภาคไหนไหมฮะ
นะครับ ครับแล้วก็จะมีไอ้ตัวที่ภาคท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะ
อืม
อย่างในจังหวัดระยองเองเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ย รายได้ประชาชน รายได้ต่อหัวเนี่ยสูงที่สุดในประเทศอันดับต้นๆ
ครับ อืม
ไม่หนึ่งไม่สองก็สาม
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันอยู่ในประชากรแค่ 10% เอง
อ๋อ
นะแต่อีก 90% เนี่ยยังสร้างรายได้ได้นิดเดียว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในตัวที่จะสร้างได้เนี่ยนอกจากอุตสาหกรรม ก็คือต้องเป็นในส่วนของภาคท่องเที่ยวภาคบริการ
ครับ
ภาคพาณิชย์ภาคเกษตร
อืม
นะครับ
ครับ
ตัวหอการค้าเองได้เสนอโครงการตัวถนนเฉลิมบูรพาชลทิศไปเรียบร้อย
ครับ
ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
ผ่านการตรวจสอบผ่านทุกอย่างแล้วแต่ยังไม่ได้สร้าง
อืม
นะครับตรงนี้รัฐบาลถ้าสร้างได้เนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลลงทุนมากับภาค EEC มากมากมากแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเพิ่มต่อตรงส่วนนี้ทำให้มันสัมฤทธิ์ผล
อืม
นะครับ
ครับ
มันจะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศได้อีกมหาศาล
ครับ อืมอืมอ่ะ
นะครับ
ครับก็เดี๋ยวรอดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่าการพัฒนาพื้นที่ EC ต่อเนื่องจากรัฐบาลชุดนี้จะดำเนินการไปได้อีกมากน้อยแค่ไหนขอบพระคุณพี่พิธพรนะครับ
ครับผม
ครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดี